สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ ขอนำเสนอนะครับ กิจกรรมใหม่ของสวนนะครับ สวนทอฝันนะครับ นั่นก็คือผมเลี้ยง หอยขมในตะกร้านะครับ เป็นตะกร้า ผลไม้นะครับ เบอร์ใหญ่สุดนะครับ ก็ทดลองสักสอง สองตะกร้าก่อนนะครับ วิธีการนะครับ ก็เห็นจาก ยูทูบ นะครับ ก็เลย เอามา ปรับใช้ในสวนนะครับ เพราะว่าสวนของผม สมาชิกลองดูนะครับ ของผมเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของน้ำ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะครับ ของผมจะมีคลองน้ำอย่างนี้ครับ แทรกระหว่าง ไม้นะครับ ไม้ที่ปลูกนะครับ อาจจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ อพอดีก็เลยคิดว่า เรามีความได้เปรียบตรงนี้ น่าจะหากิจกรรมนะครับ หรือ อทำให้เกิดประโยชน์ ก็เลยเซิร์ช ดูใน YouTube นะครับ ก็เห็น สมาชิกนะครับ ได้เลี้ยงหอยนะครับ ในตะกร้า ซึ่งผมดูแล้วก็เข้าท่านะครับ ก็เลยมาปรับใช้ แต่ของผม รูปแบบ ก็ เอาแบบผสมผสานเข้ามานะครับ ก็คือ ผมจะปลูก เขาเรียกว่าไอ้ ต้นไอ้ บางคนเรียกว่าต้นผงชูรสนะครับ มะละกอชายานะครับ ผมนึกตั้งนานเนี่ยกำลังนึกก็เลยช้าที่พูดช้านะครับ ใบจะใหญ่ๆนะครับมะละกอชายาเนี่ย ถ้าใบแฉกๆก็จะเป็น อีกพันหนึ่งนะครับ มีสองพัน ของผมจะเป็นพันนี้ครับ เพื่อที่จะให้เป็นอาหารนะครับ ผมเพิ่งเสียบ ไปเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักพักเขาก็คงจะ เจริญงอกงามนะครับสำหรับต้น มะละกอชายานะครับ ทีนี้ การเลี้ยงหอยใน ตะกร้านะครับ ก็มีขั้นตอนง่ายๆ เผื่อบางคนจะ เอาไปปรับใช้ในสวนนะครับ ก็คือ เราก็หา ไม้นะครับ อาจจะไม่ใช่ไม้ไผ่ก็ได้ไม้อะไรก็ได้มา เพื่อยึดตะกร้าแล้วก็มัดด้วยเชือกฟาง หรืออาจจะเป็นยางในรถ นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ของผมใช้เชือกฟางก่อน แต่ถ้ามันสึกนะครับ มันโดนแดดมากๆมันจะกรอบเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนนะครับ วันนี้ยึดให้ พออยู่ก่อนนะครับ อาจจะเอายางในรถมา มาเปลี่ยนนะครับ เพราะเขาก็แข็งแรงนะครับ หรือบางทีอาจจะเอาลวดก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้ ตะกร้าไม่ลอยไปที่อื่นนะครับ เสร็จแล้ว เราจะเอา ต้นฉบับเขาเอาไอ้ ก้านมะพร้าวนะครับ เพื่อให้หอยเกาะนะครับ แต่ของผม เตรียมไม่ทันนะครับ ของผมก็เลยใช้ กิ่งของ ต้นกระถินเทพานะครับ ซึ่ง ผมปลูกไว้แล้วตัดแล้วมีเยอะนะครับ เป็นกิ่งแห้งนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เต็มตะกร้าเลย ผม ตัดใส่เมื่อกี้ แล้วก็ วิธีการเอาหอยที่เรานำมาเนี่ย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย เขาจำศีลอยู่นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราต้อง ให้เขาเลิกจำศีลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ วิธีการ ทำให้หอยเลิกจำศีลนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้ายังจำศีลอยู่เนี่ย เอามาปล่อยใส่ตะกร้าเนี่ยเขาจะตายนะครับ แล้วก็วิธีการ ที่ปล่อยนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ตามที่คำแนะนำของ อ่า อ่าผู้รู้นะครับ เพื่อนสมาชิกที่เขาเลี้ยงก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ว่าจำ เขาเลิกจำศีลเสร็จ เราเตรียมสถานที่เรามาเทใส่ตะกร้าเลยไม่ใช่นะครับ เราต้องทำลักษณะนี้เอียง แล้วก็ให้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยเนี่ยค่อยๆไต่ลงไปเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัปเดตให้ดูว่า เขาไต่ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่แหละครับก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ผมมีคลองอย่างนี้ประมาณสัก เก้าคลองนะครับ คลองนะครับ ผมไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ตั้งแต่ขุดตั้งแต่แรกแล้ว น้ำดีนะครับอำเภอจุนนะครับตำบลลอจังหวัดพะเยาเนี่ยน้ำดี ดังนั้นก็เลยใช้ สิ่งที่ ผม จุดเด่นของผมเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในการเลี้ยงหอยนะครับ บางทีอาจจะมีกุ้งฝอยหรือปลานะครับ ก็ผสมผสานกันไป ช่วงนี้ผมก็สั่งพันธุ์สะเดาทวายมานะครับ พันธุ์ขาวผ่อง แล้วก็มะเขือเทศพันธุ์สีชมพูมาอย่างละสิบต้น แล้วผมก็จะ ปลูกให้เต็มพื้นที่นะครับ ก็รอชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ